You have chosen to defy peace.
เบลอเลยนะ ลงคลิปปุ๊บเบลอ เลยนะ
Then you have chosen war with a god.
โอ้ สองเสียง อันนี้
เป็นภาษากีตาร์
โอเค กล้อง speed
บอกมาสิว่าฉันไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง
หัวใจเขามีเอาไว้รัก แต่คงต้องพัก เพราะเธอไม่มีหัวใจ ฝากเพลงไม่มีหัวใจ วง A Nice Day ด้วยนะครับ รับฟังรับชมกันได้แล้วทุกช่องทาง
ยูกิ Freedom Studio ห้องอัดห้องซ้อมดนตรี รับทำเพลง เช่าเครื่องดนตรี เปิดเวลาเที่ยงถึง5ทุ่ม โทร 096-541-9799 ขอบคุณครับ ยูกิ Freedom Studio
อะไร กลับมาพบกับคนทำเพลง reaction สำหรับคนรักเพลงจ้า
ไม่รอกายเลยเหรอพี่
เดี๋ยวมันก็มา ไม่เป็นไร
มาแบบเสียบเข้ารายการสดๆเลยนะ
เอารายการเรา free form อยู่อะไรเงี้ย
โอ้มึงก็ฟรีไป
ก็ เพลงนี่ไม่ใช่เพลงเป็นตัวอย่างเกมที่เราเล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะจ๊ะ
เกมอะไรครับพี่
Mortal Kombat นะจ๊ะ
ว้าว ขึ้นคำเตือนไหม
เดี๋ยวก่อนจะไป คำเตือนอายุ18ถ้าอายุต่ำกว่า18ไม่กลัวเรื่องเลือดและไส้ก็มาดูได้
ดูได้แต่ว่ามีคำแนะนำจากผู้ใหญ่บ้านก็ดีนะครับ
แต่เดี๋ยวจะทำให้มันจางๆแหละเราค่อยไปดูเองเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใน description อยู่แล้วเป็นเจ้าเรียกอะไรต้นทาง
ได้ครับผม
มันเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้า react ก็รอไอ้กายแล้วก็พูดไปก่อนนะเกมนี้เป็นเกมของ เมื่อก่อนนี้เป็นของไอ้ Midway แล้วก็ไปนู่นนี่นั่นแล้วจะกลายเป็นของ Warner Game แล้วเว้ย
อืม
Warner Brothers Games ก็เลยไอ้ทีมงานนี้ NetherRealm เลยกลายเป็นคนดูแลสอง ของพวก DC ไปด้วย DC ก็คือพวก
อ๋อ
ที่เป็นเกมเด่นๆของเขาก็คือ Injustice
อ๋อจะติก
Injustice ก็จะเป็นทีมนี้
รู้จัก
ก็จะ rate ไม่ rate เข้า Mortal Kombat หรอก แต่ Mortal Kombat ก็จะมี iconic ก็หลายๆคนมีไรเดนเทพเจ้าสายฟ้าลูแคงเป็นคนใช้ไฟ แล้วสกอร์เปียนก็ไอ้ที่ get over here แล้วก็ไอ้ ซับซีโร่ที่ใช้น้ำแข็ง
ท็อปสี่
อะไรเงี้ยมันมีหลายหลายตัวที่เป็น iconic มากๆ แล้วก็ มันเดินทางมาถึงเขาเรียกว่าอะไรมัน reboot ไปสองรอบเล็กๆ แล้ว รอบเล็กๆ คือภาค9ก็ reboot ไอ้ภาค10ดิ ภาค9หรือภาค10วะ มัน reboot แบบว่าเอาตัวละคร กลับไปแก้ไขอดีต
ย้อนเวลาเหรอ
ย้อนเวลาในภาค 4มันเป็นอาร์มาเกดดอนอะว่าแบบทุกคนจะตายในอนาคตอยู่แล้วทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับ
ย้อนเวลาไปภาค 4ก็แก้ไขอดีตปุ๊บ
แล้ว
ก็เลยภาค 9ภาค 10มันก็เลยแบบไอ้ช่วงที่ทุกคนตายก็หายไปแล้วก็จะมีลูกออกมาในภาค
ใช่ครับ
10 อะไรเงี้ย
และแน่นอนว่าตอนนี้นะครับผมคุณกายนะครับย้อนกลับมานั่งเก้าอี้แล้วครับผม
<laughs> ไปห้องน้ำมาครับ
อันนี้ถ่ายแล้วนะถ่ายแล้ว
ภาค 9ภาค 10พอภาคกลับมาก็คือภาค 10มันกลายเป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าไม่มีหายนะเกิดขึ้น
อืมบางทีก็
แล้วภาค 10ภาค 11ก็แบบเนื้อเรื่องต่อกันคือพอไปแก้ไขอดีตแล้วก็ทุกคนมีลูกมีอะไรกันหมดละอะไรเงี้ยแล้วพอภาค 11ที่ผ่านมาคือ มันจะมี คือมันจะกำจัดเทพจนหมดเขาเรียกว่าหมดไอ้ Elder God แล้วอ่ะอันนี้ Elder God สูงสุดมันจะลงมือเอง มา reset แล้วคราวนี้กลายเป็นแบบ
อ๋อ
คือต้องไปเล่นเกมเองอ่ะคือเอา spoil ง่ายๆว่าตอนจบของไอ้ภาค 11อ่ะนี่คือ spoil นิดนี้ก็คือ ลูแคง มันตายแล้วก็จะมีลูแคงจากอดีตมาด้วย กลายเป็นลูแคงสองคนลูแคงชั่วลูแคงแบบอดีต
Multiverse
ลูกแข่งอดีตนี่คือชั่ว
ลูแคงอดีตไม่ชั่ว
แต่ลูกแข่งปัจจุบัน
ลูแคงปัจจุบันที่ตายไปแล้วอ่ะชั่ว
อ๋อ
เพราะมันโดนไอ้อะไรวะแชงซุงหรือ อะไรวะล้างสมองมันให้กลายเป็นศพเดินได้
อืม
แล้วก็ ไรเดนสามตัวนี้รวมร่างกันกลายเป็นเทพพระเจ้าคนใหม่ชื่อเทพเจ้าแห่งไฟลูแคง
อืม
กลายเป็นว่าไรเดนจะอาจจะไม่มีตัวตนอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วกลายเป็นลูแคงไป reset นี่คือ reset จริงๆเลย reset ตั้งแต่จุดกำเนิดของ
ของ Mortal Kombat
Mortal Kombat มันเลยชื่อ Mortal Kombat 1
อ๋อเหรอก็คือ
เออ
reset ใหม่หมด
ใช่
โอเคโอเค
Mortal Kombat 1ก็คือ reset มันเป็น soft reset รอบหนึ่งแล้วก็มาเป็นไอเนี้ยแม่ง reset จริงๆอะ รอบใหญ่
reset ใหญ่
เออ
เหมือนอารมณ์ที่ Marvel reset ว่าไม่ได้มีแค่จักรวาลเดียวนะ
ไม่อันนี้คือ reset จักรวาลดั้งเดิมมันเลยเว้ย
อ๋อ
reset ทุกอย่างใหม่หมดเลยแบบ
set zero
เออ set zero แบบทุกอย่างย้อนไปไอ้พวก อะไร ลูแคงนู่นนี่นั่นไม่ได้เกิด
อืม
ลูแคงจะไม่มีตัวตนอีกแล้วเว้ยกลายเป็นเทพคนนี้แทน
อ่า
แล้วก็ อาจจะมีพวกอะไรนะ ไอ้เคสเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เคสยังอยู่อะไรอย่างงี้
เคสอาจจะมาก็มาเป็นตอนหนุ่มเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อันนี้คือจะเป็นพวก character ใหม่แล้วใช่ไหมหรือว่าไม่
น่าจะอย่างนั้น
แต่ตอนนี้ฮะเรามา react กับ Mortal Kombat 1 นะฮะซึ่งเป็นการ
อ่า
reset จักรวาลใหม่นะ
<coughs> ใช่
โอเคครับไป 3 2 1 let's go
คำเตือน18
18 บวกนะฮะคำนี้
โอเค
เลือดสัส
สัตว์เลย
ดู
It is time.
It's time.
ถึงเวลาแล้ว Warner Brothers Game NetherRealm Studio
Time to wake up
ใครวะ
ถึงเวลาที่ต้องตื่น
to a new reality.
หมวกมันเหมือนไรเดนจังเลย
ในความจริงแล้ว
To a blank canvas that I have painted in with warmth
อ๋อรู้แล้ว
and peace. In my new era, the choice is yours.
ยุคใหม่
Whether to live in quiet serenity
เย้
Ancient กังคังลาวอ่ะ
or bloody strife.
ชิทิน่า
To dwell in joyous prosperity or bitter rivalry.
เฮ้ย อยู่ด้วยกันได้ไงสองคนนี้
You can face each other
คิทาน่ากับมารีน่า
ซับซีโร่ฮะ
สกอร์เปียน
as sworn enemies
ไม่สู้กันเหรอ
or united as brothers.
ก็แสดงว่าอดีตเปลี่ยนไปเรียบร้อยไม่สู้กันไว้ไม่ฆ่ากัน
But a storm is brewing, and soon you will discover
สองคนนี้คือ ใครวะ แต่เนี้ยลูแข่ง
that even in this new era,
ลูแข่งที่เป็นเทพไปแล้วอ่ะ
one constant remains.
แชงซุงใช่ไหม นั่นแหละ
อ่า
แชงซุง
There is always something worth fighting for.
นี่แหละมา
ไอ้ยาเอื้อ
อืม
ไม่ได้เลย
อืม
อ้าวแช่งสุก
You have chosen to defy peace.
เบลอเลยนะ ลงคลิปปุ๊บเบลอ เลย
Then you have chosen war with a god.
โอ้ สองเสียง อันนี้เป็นเสียงเรเดนเมื่อกี้เป็นเสียงลูแข่ง
เฮีย
Fatality.
ไปเรียบร้อย
You can win. Fatality.
เย็ด โลโก้เลยเย็ดโด
This is all bot.
September 19 นะฮะ
Pre-order get แชงซุงทำไมมันหนุ่มจังวะ จริงๆนะ หนุ่มมากๆ เออ
Pre-order เนี่ยตั้งแต่
ดีดี
วันนี้ เอ้ย ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภา
May 19 ออกวางขายเมื่อไหร่ดูไม่ทัน
วางขาย 19 เซป
19 Sep กันยา
กันยานะครับ
สักพักหนึ่ง
ก็ตอนนี้จะเป็น
ก็3 เดือน
Beta Access
เออ beta คงมี demo ให้เล่นกัน ใครเล่น Play 5ก็จะได้ภาพอย่างนี้เลย <laughs> เออ
ตัดสินใจนะครับว่าจะซื้อ Xbox Series X หรือว่าจะซื้อ
มีไหม เลยฮะไม่มี
PS5 แล้วแต่คุณ
ครั้งนี้มันมาแปลกเว้ย ปกติมันจะทำไอ้เนี่ยไอ้ Mortal Kombat Injustice Mortal Kombat Injustice Mortal Kombat
แต่อันนี้
แล้ว Injustice ไม่มา Mortal Kombat มาเลย
Injustice น่าจะแบบมันแบบ
อาจจะตันแล้วเปล่าวะ เพราะว่ามันทำแค่ภาค2ตอนจบก็เป็นไม่รู้เป็น ending แบบ good หรือ bad ด้วย ไม่รู้จะให้เลือกทางไหน
อืม
เออ ก็รอคนแต่งครับ แต่งภาคต่อแล้วจะได้ทำเกมต่อแล้วกัน แต่คงเนี้ยมาก่อนแล้ว
แต่อันนี้
เพราะว่า อันหนึ่งที่คิดว่าทำไมถึงมาตอนนี้รู้ป่ะ ไอ้สองเกมที่มันเวลาพูดถึงเกมใดเกมหนึ่งมันจะนึกถึงอีกสองอยู่แล้วก็คือ
ใช่
Tekken 8 กับ Street Fighter 6อ่ะ มันมาช่วงนี้ ไอ้นี่ต้องมาด้วย ไม่แปลกเลย
เออแล้วผมอยากรู้ว่าอันนี้ port ลงอะไรบ้าง PS5
กูว่าน่าจะทุกคอนโซลคือเครื่องเหมือนเดิม
PS5 Xbox
PS5 Xbox Series S X
แล้วก็ PC
PC ใช่
ถ้า port ลง Nintendo Switch น่าจะดี
Play 4 อาจจะด้วย Play 4 Pro
แต่ PS4 ก็ช่วงนี้ก็กระแสก็
ก็ใกล้มันเป็นปลาย gen แล้วอ่ะ
ปลาย gen แล้วใช่ เพราะตอนนี้ PS5 เรารอ PS6 เลยดีกว่าจบไปที่เดียว
พอเรารอ
มี
PS5 เพิ่งออก
พอเรารอ Play 6 Play 6 มาเดี๋ยวเราก็รอ
PS5 Pro PS5 Pro
Play 7 รอไปเรื่อยไม่ซื้อสักที
เออ
แต่จะไม่รอแล้วเพราะว่านี่กำลังตอนนี้เขาคุยนอกเรื่องกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อซีรีส์
อ่ะ
X Xbox Series X เพราะว่าผมอะชอบจอย Xbox เพราะว่าจอย Xbox มันรู้สึกแบบมันเข้ามือกว่า
แต่มึงเล่นเกม fighting ไม่ได้นะจอยก็แบบแม่งไม่ได้จริงๆ
ใช่
จริง
ถ้าจะเล่นงี้ต้อง Play 5
ๆเออ
ได้ไหมยังไงสรุป
ฮะ
ไปสอยไหมยังเนี่ย
ยัง
ว้าย บอกจะสอยมานานแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อไหร่จะสอยอ่ะ
เดี๋ยวให้มันมีตังค์เหลือๆกว่านี้กัน
อืม
ใช้เยอะช่วงนี้ ก็ ดูแล้วรู้สึกอย่างที่คิดว่ามันเป็นการ reset จริงๆ อย่างที่มันพูดมา แต่ว่าดูหลายๆคนแล้วมันเหมือนกลับไปเป็นเริ่มหนึ่งใหม่แล้วดูหนุ่มมากๆเลยทุกคนเลย
โหแต่ที่ชอบคือ Scorpion กับ Sub-Zero
แต่ดู ไม่รู้ใช้ engine อะไรดูแม่งภาพดีมากๆเลย motion
Unreal
เป็นไปได้Unreal ก็ได้ หรือจะเป็น Warner ทำเอง
เดี๋ยวนี้เขายังใช้ Unreal Engine ในการ
Unreal Engine 5 ใช้
ทุกเกมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่ทุกเกมหรอก ก็ Capcom จะมีของตัวเองมี RE
อ๋อ
Engine ที่ทำ Resident Evil ทำ Street Fighter Tekken ใช้ Unreal แต่อันเนี้ยไม่รู้
น่าจะของทาง Warner แน่
น่าจะ Warner ทำเองแหละ เพราะว่าการไปซื้อ Third Party Engine มาทำเองมันก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ในการ
ๆอ๋อเหรอ
ซื้อมาใช้
แต่ถ้าสมมุติว่า
แต่ถ้าเป็นของตัวเองผลิตเองทำเองอ่ะ ไม่จำเป็นเลย
ไม่เสียเต็มที่เลย
เต็มที่ได้เลย เหมือน Capcom ทำอ่ะ
แต่ผมว่า
Capcom มันโอซาก้ามันใหญ่มาก
มาคาดเดาดีกว่าว่าจะหนักเครื่องไหม
ด
ผมว่าหนัก
ไม่เหลือ
ูแล้วว่าหนักอยู่ แต่ถ้าเป็น PS5 ไม่น่าหนัก
ใช่ PS5 มันถูกพอแล้วไงแต่ถ้าเป็น PC นะสำหรับคนที่แบบเสพภาพสวยจัดๆเลยอ่ะ น่าจะอยู่สักประมาณ200ถึง300กิกแน่
อาจจะเป็นได้100 200 300ได้อยู่
ต่อการเลย3080ไปเลย
แต่ว่ามันต้องเป็น SSD ผมว่าเดี๋ยวนี้มัน พวกคอนโซลเกมมันฮาร์ดดิสก์ SSD หมดแล้วมันถึงจะโหลดทันไม่งั้นไม่ทัน
นั่นแหละฮะยังไงสำหรับใครที่สนใจนะครับก็
อะไรอย่างเงี้ย
pre-order ได้ในวันที่ 19 พฤษภานะครับ ในเวลา 10 โมงเช้า pre-order to get Shang Tsung and Beta Access นะครับ
ใช่แล้วประมาณนั้น
ใช่ หรือจะไปเลือกซื้อตอน 19 กันยาก็ได้
เออ
แต่ก็จะไม่ได้แชงซุงนะครับ ใช่
นะ ประมาณนี้
ประมาณนี้ฮะสำหรับ
แค่นี้
Mortal Kombat 1 นะครับ เป็นtrailer อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ
แล้วก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ที่จะทำคือรีวิวหนังนะจ๊ะเดี๋ยว จะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ดูทุกเรื่องหรอกนะจะดูเฉพาะเรื่องที่ชอบ
ก็นั่นแหละครับสำหรับใครที่อยากให้เรา react trailer เกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะฮะเราก็มีช่องทางใน description แล้วก็ในคอมเมนต์แล้วก็เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งคือ ตรงนี้นะฮะ จะเป็น QR code ให้แอดเต้นนะครับโอเคฮะแล้วก็ไว้เจอใหม่กับคนเพลง reaction reaction สำหรับคนรักเพลงนะฮะ เจอกัน บ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ see you.